ไหน ไหนนะแมงแมงในห้องอย่างไรก็แมงห้องอย่างไรก็ โอ้ย หัวหัวหัว เอาแมงมานะเอาแมงมาเอาแมงมาไหนเอาแมงหลอกลุงมา
มาห้องว่ะ
เร็ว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 
ไอ้ไอ้ไปหลอกลุงมั้ย
เฮ้ย มันห้องอย่างไรน่ะ <laughs> น้องวันพัดบอก
ที่มดครับเจ้า
อันนี้อย่างนี่อย่างน้องมา
ไอ้เขาแคบเจ้าอ่ะโอ้เอาว่าลุงเลย
ค่ะ เดี๋ยวก็กะมามา เอาแมงในห้องก่อนเร็วแมงในห้องก่อน เอาแมงในห้องก่อน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีวะ ไม่คนเหรอ
เล่นไปเล่นไป
เล่นไปเล่นไปลูก